ครับก็สวัสดีนะครับ วันนี้ก็มาออกหาผึ้งนะครับ มาดูตัวดอกยูคานะครับ ดอกยูคาบานเต็มเลยครับ ป่านี้ป่ายูคามาซ้ำอีกแล้วครับ บานเต็มเลยนะครับ แต่ไม่มีตัวลงเลยครับ มีผึ้งอยู่นะครับ ป่านี้แต่ยังไม่กินครับ หรือว่ามันกินช่วงเช้า อันนี้มาช่วงประมาณเที่ยงๆแล้วนะครับ นี่ดอกออกเต็มเลยครับข้างนอกข้างบนเนี่ย ในกล้องอาจจะไม่เห็นนะครับ เพราะขาวอะครับ มีแต่ดอกยูคางั้นเลยครับ ออกแทบทุกต้นครับ ต้นใหญ่ นี่ครับ สูงมาก ดอกเต็มต้นเลยครับ ลมแรงด้วยไม่รู้มีผึ้งกินยังไม่เห็นตัวผึ้งเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ค้นในป่าเนี้ยแหละครับ ป่าใหญ่ครับ เป็นป่ายูคาใหญ่เลยนะครับ ต้นยูคาสลับกับต้นกระถินนรงค์นะครับ โอเคครับ ถ้าเจออาจจะมีคลิปนะครับ ครับก็สวัสดีอีกคนนะครับ มาเจอแล้วนะครับโห ไม่มีตัวออกเลยนะครับ ถึงว่าที่ดอกยูคาไม่มีเลยนะครับ นี่ครับ หัวน้ำดูเหมือนจะอุ้มๆเหมือนกันนะครับ ผึ้งป่านี้เยอะมากครับ เจ็ดแปดลังแล้วครับ ป่ามันใหญ่ครับ เดินไม่ไหวครับ เดี๋ยวดูข้างหน้าลังนะครับ น้ำท่วมด้วยนะครับ แห้งมั่งท่วมมั่งครับ เป็นบางพื้นที่ เหมือนจะอุ้มๆอยู่นะครับ ไม่รู้เป็นผึ้งใหม่หรือผึ้งแก่นะครับรังนี้ แต่รังใหญ่ครับ ต่ำๆนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ทำครบครับ ขึ้นไปดูน้ำว่าจะฟอไหม อากาศหนาวครับ หลังปีใหม่มาอากาศหนาวมากครับ จะไปหาอุปกรณ์ทำครบสักครู่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเลยเลยนะครับ รังใหญ่ครับรังนี้ ต่ำๆครับ ป่านี้ผึ้งเยอะครับ มาลงเยอะครับ มาทุกปี มาตีบ่อยได้บ่อยครับป่านี้ อยู่ห่างบ้านไกลบ้านนะครับ อยู่คนละจังหวัดกันเลย หลังใหญ่ครับ โดนควันกันนะครับ ลุยครับ แก่ครับ ลุ้นหัวน้ำนะครับ เห็นลามคอนแล้วครับ ไปได้ครับพี่น้อง สวยเลยรังนี้ น้ำลามคอนครับ เดี๋ยวเจาะเอาครับ นี่นะครับ น้ำหวาน ดอกยูคาครับ หยอดลังครับ ลามคอนมาถึงนี่เลย ถึงท้ายเลยนะครับ นี่นะครับ ลามคอนครับ น้ำเริ่มปิดตาครับป่านี่ น้ำดีอยู่ ดอกยูคาเยอะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มตัดกันเลยครับ น้ำ เยอะมาก โอเคครับ ครับ นะครับ เกสรยูคาครับ สวยอยู่ครับ น้ำทั้งนั้น สวยๆอยู่ครับ แยกตัวนะครับ อืม หอมๆครับ จะเอาอีกหน่อย ครับ แยกตัวข้างล่างนะครับ น้ำทั้งนั้นครับ หยอด เต็มนะครับ เต็มทุกรูครับ นี่ปล่อยไว้นะครับ ได้อยู่ครับ สามขวดได้ครับ ตรงนี้ แยกตัวข้างล่างครับ เดี๋ยวเดินหาอีกนะครับ วันนี้มีเวลาเหลือเหลืออยู่ครับ นั้นรังนั้นถางหนามหมดเวลาเยอะเลยครับ รังต้นยูคาหนามเล็บเหี่ยวครับ มีต้นหนามยี่รังนี้ไม่มีครับ โอเคครับเดี๋ยวลงไปด้านล่างนะครับ ครับก็สวัสดีคนนะครับ หลังที่ตีรังเมื่อสักครู่มานะครับ มาเจอรังเล็กอีกรังนะครับ เกาะต้นไม้หักครับ นี่ต้นไม้หักนะครับ ต่ำๆครับ แต่หัวน้ำไม่ค่อยอุ้มครับรังนี้รังเล็กไม่ค่อยอุ้มครับป่านี่ โอเคครับเดี๋ยวลองดูน้ำครับมันจะมีไหม โอเคครับเดี๋ยวมาลุยนะครับ น้ำไม่มีครับ มีนิดเดียวครับปล่อยมันครับรังนี้ น้ำไม่มีครับรังนี้ รังเล็กน้ำไม่มีนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปหากันรังต่อไปครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวไปเจอกันรังต่อไปครับ ครับก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ไม่เจอนะครับ ไม่เจอเพิ่มเลย ยังเดินไม่ทั่วเลยครับ นี่ครับ เกือบสามโลนะครับ สองโลแปดครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ